คืนนี้เรามากำจัด แมงจีนูนนะครับ เพราะใช้ยาฆ่าแล้วมันมดแดงก็ตายด้วยนะครับ ผมก็เลย หาวิธีนะครับ แล้วเขาก็อยู่สูงนะครับ แล้วก็เลยก็ต้องทำแบบนี้นะครับ ดูเข้ามานะครับ นี่ครับ ช่อมะม่วงเห็นไหมครับท่าน เราก็จะแหย่ๆ ให้เขาตกนี้ ใช้ยาไม่ได้นะครับ มดแดง มันตายด้วยนะครับ ผมก็เลยต้อง หาวิธีนะครับ โดยการใช้ขวดพลาสติก ตัดนะครับ เขาไม่ยอมลงเกาะแน่นมากนะครับ เนี่ย ยังไม่ออกเลย แล้วเขาจะร่วงหรือเปล่าล่ะเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยว ร่วงนี่ครับอ๋อจับ เอาร่วงแล้วครับ ไหน ไปไหนแล้ว มันอยู่สูงมากนะครับ ไปดูเรื่อยๆนะครับ ดูข้างล่าง มืดมากนะครับเนี่ย โอเคครับ ดูข้างล่างสิ มืดก็จะมองไม่เห็นนะครับ ว่าผมทำอะไร นี่ครับ เหลือแต่กิ่งก้าน ไม่ได้มา ทำ จับ สีดำสีเขียว เราก็จะกำจัดนะครับ หลุดไหม โอเค เข้าไปแล้ว แล้วเขาก็จะไม่มีสิทธิ์บินออกนะครับ เพราะว่า มันลื่นนะครับถุงพลาสติก โอเคครับผม เวลา จะ3 นาทีแล้ว นี่ครับ เขาก็จะอยู่ในนี้ ทุกชนิดนะครับเนี่ยที่มันมากิน ดอกมะม่วง โอเคครับผม มองไม่ค่อยเห็นมืดนะครับ